สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงกันค่ะว่าเรื่องเด่นของคุณในสัปดาห์นี้คือ สถานการณ์อึมครึม กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในวันที่ เก้า มีนาคมดาวพระศุกร์โคจรมาเล็งลัคนาของคุณนะคะ เป็นพินทุบาทเป็นอุจจาวิราชนะคะ เลยมองว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองของคุณเนี่ย คุณมีดาวพินทุบาทเล็งลัคนาถึงสองดวงนะคะ ก็คือทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์ด้วยอะค่ะ แถมตัวเราเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มดาวพินทุบาทอีกแสดงว่าตัวเราเข้าไปสู่จุดที่มีรอยรั่วหรือรอยร้าวแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เลยมองว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความเครียดนะ คุณจะเครียดนะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะค่ะ เครียดอึดอัดทุกข์ใจนะ จากเพื่อนร่วมงาน จากสังคมที่คุณอยู่ หรืออาจจะจากญาติพี่น้องที่อยู่ดีก็ขึ้นมาเป็นศัตรู หรือเขามีปัญหาทำให้เราเกิดความเครียดหรือวิตกกังวลนะคะ การงานนะมองว่ามันมีอุปสรรค มันยังมีปัญหาอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์อะไรบางอย่างไม่ลงตัวก็ได้นะคะ มันเหมือนคุณจะพยายามอะค่ะ เข้าไปสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดของคุณอะนะคะ อยากที่จะเจริญเติบโต อยากที่จะก้าวหน้านะ พยายามทำอะไรหลายๆอย่างนะ แต่มองว่าสถานการณ์นะคะ มันดูเหมือนไม่ค่อยเอื้อกันกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำให้คุณนะคะ ดูเหมือนว่าจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ตัวคุณเนี่ยโคจรร่วมกันกับดาวศุกร์และดาวเสาร์จริงๆเป็นดาวคู่ธาตุดาวคู่สมพล มันเหมือนว่าเอ๊ะคนกลุ่มเดียวกันกับเราอ่ะ มันน่าจะคุยกันรู้เรื่องนี่นะคะ เราน่าจะแบ่งผลประโยชน์อะไรบางอย่างกันลงตัวนี่ สุดท้ายนะคะ มันกลับกลายเป็นว่านะคะ คุณคิดไปเองนะ มันยังมีเรื่องที่มันมีอุปสรรค มันมีปัญหา มันยังต้องเครียดกันอยู่นะคะ และใครมีความรักในช่วงนี้ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอ่ะ เป็นช่วงน้ำผึ้งขมนะ มีรักมักมีทุกข์ อยู่กันเนี่ยก็คือเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ต้องบอกว่าดาวศุกร์ดวงนี้มีกำลังมากๆนะคะ เพราะว่าขึ้นมาเป็นอุจจาวิราช คือเป็น ตำแหน่งที่เกือบจะถึงจุดสูงที่สุดแล้วนะคะ จึงมีกำลังมากกว่าตัวคุณซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ด้วยนะ ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความอยากค่ะ ความอยากความปรารถนาดาวศุกร์เป็นดาวกิเลสเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีความอยากนะคะ อะไรบางอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะอยากจะทำงานให้มันดี อยากที่จะเด่นกว่านี้ อยากที่จะ มีสังคมที่ดีกว่านี้นะคะ หรืออยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ ถ้าคุณลดความอยากลงได้นะคะ หรือยึด เอ่อ ลดเรื่องของการยึดติดลงได้อะ คุณก็จะสบายใจขึ้นนะ ถ้าใครนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือสังคมของคุณเขาอยากมีอยากได้อยากเด่นอะไรกันกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย อยากได้ผลประโยชน์มากกว่า อยากเด่นกว่า อยากมีเยอะกว่า อยาก เลิศกว่านะ ปล่อยเขาไปนะ เพราะว่ามองว่าในช่วงเวลาเนี้ย ดวงดาวตกช่องเสียหลายดวงนะ แล้วดาวพินทุบาทก็ถึงตัวเองด้วยนะ ก็เลย ปล่อยให้คนอื่นนะคะเขาดีเขาเด่นไปนะตัวเรา อยู่เฉยๆแบบ low profile อันนี้จะดีกว่านะคะแนะนำแบบนี้ในช่วงสัปดาห์ที่สองค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางในการทำมาหากินอยู่นะคะว่าทำอะไรแล้วได้ตังค์ทำอะไรแล้วถูกกับดวงปรึกษาชีต้าได้ค่ะตอนนี้จะมีแพ็กเกจดูดาวประจำตัวและศักยภาพในตัวคุณนะคะคุณจะได้รับการวิเคราะห์ดวงชะตาทักษะ soft skill รวมถึงตัวอย่างอาชีพที่เหมาะสมกันกับคุณด้วยค่ะสนใจสามารถทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะสามารถใช้สิทธิ์ตรวจอาชีพของคุณฟรีวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นทักไลน์เพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ